ใต้แสงแดดที่แผดเผาท่ามกลางเนินทรายสักแห่งบนทะเลทรายซาฮาราคุณกำลังเดินงมหาสมบัติโบราณอยู่ในที่สุดก็มาถึงก้อนหินก้อนหนึ่งหน้าตาประหลาดอยู่บนทรายมันใหญ่เชียวดูเหมือนถ่านหินสีดำก้อนโตหรือหินผาแต่มีอะไรบางอย่างแววๆบนผิวหน้ามันทำให้มันดูไม่ปกติการค้นพบนี้เป็นการค้นพบที่เก่าแก่ที่สุดที่เคยพบมาบนโลกหินก้อนนี้เกิดมานานก่อนโลกจะปรากฏในอวกาศซะอีก อุกกาบาตหน้าตาไม่เหมือนที่ไหนนี้ถูกพบเมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่บริเวณไกลโพ้นของทะเลทรายซาฮารา นักวิทยาศาสตร์ได้วิเคราะห์ไอโซโทปของแมกนีเซียมและอลูมิเนียมบนผิวหน้าของหิน และพบว่าอายุของมันคือราว สี่พันห้าร้อย ล้านปี ในตอนนั้นเรียกได้ว่ามันคือตัวอย่างของแมกมาจากอวกาศที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์ มันเป็นของดาวเคราะห์แรกเริ่มดวงเล็กๆที่ไม่มีเวลาก่อตัวให้สมบูรณ์ มันเกิดขึ้นมานานมากแล้วสมัยที่ระบบสุริยะของเรากำลังสร้างตัวขึ้น มีอุกกาบาตมากมายก้อนใหญ่กำลังลอยในอวกาศตอนนั้น บางก้อนก็ก่อตัวขึ้นมาเป็นร่างเทหวัตถุบนท้องฟ้าก้อนใหญ่ ซึ่งภายหลังกลายมาเป็นดาวเคราะห์ดาวเคราะห์ที่มีแต่หินดวงใหญ่ๆก็ดูดซับดาวที่เล็กกว่า หินก้อนนี้เป็นส่วนหนึ่งของดาวเคราะห์แรกเริ่มที่เพิ่งจะก่อตัวขึ้น แต่ถูกอุกกาบาตดวงใหญ่ดวงอื่นทำลายซะ ดาวเคราะห์แตกกระจายเป็นหลายพันล้านชิ้น บางก้อนก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของดาวเคราะห์อื่น บางก้อนก็ลอยออกนอกระบบสุริยะไป และมีชิ้นหนึ่งเนี่ยล่ะที่ลอยในอวกาศอยู่ก่อนที่โลกเราจะเป็นรูปเป็นร่าง หลังจากนั้นมันก็ชนเข้ากับบรรยากาศของโลก แล้วก็หล่นลงในพื้นที่ที่เราเรียกว่าทะเลทรายซาฮาราในปัจจุบัน หินก้อนนี้มีคนไปพบเมื่อปี สองพันยี่สิบ แต่การกัดกร่อนของหินจากนอกอวกาศนี้แสดงให้เห็นว่ามันน่าจะหล่นลงมาก่อนหน้านั้นนานแล้วเจ้าวัตถุโบราณนี้หนักราวๆ สามสิบ กิโลกรัม และมีอุกกาบาตชิ้นต่างๆหลายชิ้นอยู่ข้างใน พูดง่ายๆคือมันเป็นหินภูเขาไฟที่ประกอบด้วยลาวา มันเย็นตัวลง แข็ง และกลายเป็นผลึก คุณถึงได้สังเกตเห็นประกายวิบวับไง นักวิทยาศาสตร์หวังว่าการศึกษาหินนี้เพิ่มเติมจะช่วยให้เราเรียนรู้พื้นฐานการกำเนิดของระบบสุริยะเราได้ดีกว่าเดิม อุกกาบาตที่ใหญ่ที่สุดที่ถูกพบในอเมริกาคืออุกกาบาตวิลลาเมตขนาดของมันคือราวๆ เจ็ดจุดแปด ตารางเมตร และมีน้ำหนักมากกว่า สิบห้า ตัน นี่คือน้ำหนักครึ่งหนึ่งของรถบัสเลย คนหลายคนสามารถไปยืนได้เต็มพื้นที่ของวัตถุนอกโลกชิ้นนี้ แต่สิ่งที่เจ๋งที่สุดก็คือมันไม่ได้เป็นหินธรรมดาแบบอุกกาบาตที่พบทั่วไป วิลลาเมตนั้นประกอบขึ้นจากนิกเกิลและเหล็ก เหล็กชิ้นใหญ่ขนาดนี้ถูกพบเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก และตอนนี้ก็เก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติอเมริกา อุกกาบาตที่ใหญ่ที่สุดที่เคยพบมาคืออุกกาบาตโฮบา มันอยู่ที่ประเทศนามิเบีย และคนก็ไม่เคยไปเปลี่ยนที่เคลื่อนย้ายมัน เพราะมันหนักเกิน โฮบาหนักถึง หกสิบ ตันเลย หนักกว่ารถถังอีก เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับอวกาศเรื่องถัดไป เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ภาคตะวันตกเฉียงใต้ของอังกฤษ วันนั้นมีแสงวาบขึ้นมาบนฟ้า แล้วก็มีเสียงชนกระแทกดังสนั่น ผู้คนหลายคนเปิดประตูบ้านออกมาดูและได้เห็นเขม่าวควันดำบนสนามหญ้าบ้านตัวเอง เลยเดาว่ามีอะไรเกิดขึ้นแน่ และรายงานสิ่งที่ตัวเองพบไปยังเครือข่ายการเฝ้าระวังอุกกาบาตแห่งอังกฤษ หากคุณได้เจอกับอุกกาบาตเข้า ให้รายงานไปยังหน่วยวิจัยภูมิศาสตร์หรือหน่วยงานด้านอวกาศเลยทันที ยิ่งหินจากอวกาศนอนอยู่บนพื้นนานเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเสียคุณค่ามากเท่านั้น ไหนจะฝุ่น ไหนจะหิมะ ลมและแสงแดดจ้าแผดเผา ปัจจัยเหล่านี้ทำลายพื้นผิวของอุกกาบาต และทำให้ยิ่งศึกษาวัตถุจากฟากฟ้าได้ยากไปอีก อุกกาบาตที่เจอที่อังกฤษหน้าตาเหมือนถ่านหิน แต่มันนิ่มกว่าและเปราะบางกว่า มันเหมือนกับเอาไว้ประคองน้ำที่แข็งอยู่ หินก้อนนี้เป็นส่วนหนึ่งของอุกกาบาตก้อนใหญ่ที่ลอยผ่านอวกาศสมัยที่ระบบสุริยะเรายังไม่ก่อตัวขึ้นมาดี พวกเขาได้เจอกับการประกอบของแร่ที่ไม่เหมือนที่ไหนภายในหิน มันสามารถช่วยนักวิทยาศาสตร์ให้เรียนรู้เรื่องการถือกำเนิดของระบบสุริยะและชีวิตบนโลกได้มากขึ้น ทีนี้เราไปที่เยอรมนีกันบ้าง ที่เมืองเล็กๆของเนิร์ดลิงเยนมีอุกกาบาตโบราณก้อนใหญ่ซ่อนตัวอยู่ จะสังเกตเห็นได้ยากมาก เว้นแต่ว่าคุณจะรู้ความลับของเมืองนี้ คุณกำลังเดินเล่นไปตามถนนเส้นเล็กๆสบายตา และมองดูตึกที่มีสถาปัตยกรรมสวยงาม คุณใช้เวลาอยู่ที่นั่นทั้งวันเลย แต่ก็ยังไม่เห็นอะไรที่บอกว่ามันคือหินอุกกาบาต และเพื่อไขความลับนี้ คุณต้องออกจากเมืองก่อน คุณปีนขึ้นไปบนเนินหินสูง และเห็นว่าเมืองนี้มันอยู่ในหลุมนี่นาเป็นเวลานานมากแล้วที่คนในท้องที่เขาอาศัยอยู่กันในหลุมอุกกาบาตของภูเขาไฟที่ดับสูญไปนานแล้ว หากคุณมองดูบรรดาบ้านเรือนจากมุมมุมหนึ่ง คุณจะเห็นว่ามีแสงประกายวาบแปลกๆขึ้นมาก็ได้ ในกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ มีกลุ่มนักธรณีวิทยากลุ่มหนึ่งมาที่นี่ และประกาศว่าปล่องตรงนี้ไม่ได้ดูเหมือนปล่องของภูเขาไฟ เมืองเมืองนี้ถูกสร้างบนปล่องที่เหลือทิ้งไว้จากหินอุกกาบาต โดยวัตถุจากฟากฟ้านี้หล่นลงมาเมื่อราวๆ สิบห้า ล้านปีก่อน มันร้อนเสียจนฟองคาร์บอนข้างในเปลี่ยนเป็นเพชรเล็กๆทันที ตอนที่คนกำลังสร้างเมืองนี้ พวกเขาก็ไม่รู้หรอกว่ากำลังใช้หินราคาแพงระยับอยู่ เพราะว่าแทบจะมองไม่เห็นเพชรเลย คนในท้องที่ไม่ได้เห็นว่าการที่กำแพงเมืองมันระยิบระยับแปลกๆ อยู่กลางแสงอาทิตย์มันสลักสำคัญอะไร แต่ตอนนี้พวกเขาเชื่อแล้วว่ามันถูกสร้างขึ้นมาจากเพชรที่หล่นลงมาจากฟากฟ้า ที่ต่อไปเรากลับไปที่อังกฤษกันอีกรอบ รอบนี้หินพวกนี้ถือกำเนิดมาจากโลกเราเอง นั่นคือสโตนเฮนจ์ชื่อดังที่เรารู้จักกันดี มีคนเอาหินกลมๆมาวางไว้เรียงกันแบบนี้ ทุกคนรู้จักอนุสาวรีย์แห่งโบราณคดีนี้กันดี แต่ไม่มีใครรู้สาเหตุว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรแน่ชัด มีจุดที่สร้างขึ้นมาจากหินลึกลับอีกจุด ถูกพบห่างไปแค่ สามจุดสอง กิโลเมตร ชื่อว่าซูเปอร์เฮนจ์ มันใหญ่กว่า หนักกว่า และกินพื้นที่มากกว่าอีก หินแต่ละเพลทนั้นสูง สี่เมตรครึ่ง ซึ่งก็ราวๆตึกสองชั้น ครั้งหนึ่งหินพวกนี้ตั้งอยู่แนวตั้ง และอยู่กันเป็นแนวครึ่งวงกลม แต่มีคนไปผลักมันเมื่อราวๆ สี่พันห้าร้อย ปีก่อน อาจจะเป็นการเล่นพิเรนก็ได้ ไม่ ไม่ใช่เลย นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงไม่มีคนไปเจอมันนานมาก นักวิทยาศาสตร์ยังไขความลับของซูเปอร์เฮนจ์ไม่ได้ แต่ก็เชื่อว่าหินที่ตั้งอยู่แนวตั้งแบบนี้เป็นส่วนหนึ่งของอนุสาวรีย์อันใหญ่ มีหินสุดอึ้งอีกที่อยู่ที่ทางตอนใต้ของคอสตาริกา พวกก้อนใหญ่เป็นหินที่ใหญ่เท่าตัวคนเลย และก้อนที่เล็กกว่าก็ขนาดเท่าลูกโบลิ่ง และหินพวกนี้ก็มีขนาดกลมดิกสมบูรณ์ และมันเกิดขึ้นจากฝีมือคน ต้องใช้เวลานานหลายปีเลยล่ะกว่าจะขัดได้โดยใช้เครื่องมือขัดหิน เพื่อให้หินกลมดิกแบบนี้ ก้อนกลมๆแบบนี้หนักมาก แต่มันกลิ้งได้แบบลูกบาสเลย หินทุกก้อนมีอายุต่างกันไป บางก้อนก็สร้างขึ้นเมื่อราว สองพันห้าร้อย ปีก่อน ส่วนใหญ่เกิดขึ้นมาจากแมกมาของภูเขาไฟที่หลอมละลาย และจนบัดนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่รู้ว่าหินพวกนี้เอาไว้ทำอะไร และพวกมันก็พบได้ที่พื้นที่ต่างๆกันไปของคอสตาริกาใกล้ๆเมืองใหญ่ เป็นไปได้ว่ากลุ่มอารยธรรมโบราณได้เอามันมาวางไว้โดยเฉพาะเพื่อเป็นการประกาศศักดาความยิ่งใหญ่ของราชาเมืองสมัยก่อน และผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็เชื่อว่าหินพวกนี้เอาไว้ใช้เป็นเครื่องมือในการศึกษาดาราศาสตร์ คนที่รู้จุดประสงค์ของหินนี้ได้ล้มหายตายจากไป และประวัติของหินก็ตายตามพวกเขาไปด้วย มาจบการเดินทางของเราด้วยการค้นพบทางธรณีวิทยาที่ยอดเยี่ยมสุดปังที่สุดกันเถอะคุณกำลังเดินอยู่ในทะเลทรายที่เปรู และกำลังไต่ลงเขาเตี้ยๆอยู่ คุณมองลงไปและเห็นว่าพื้นผิวของเนินนั้นมันมีเส้นอะไรเขียนอยู่แปลกๆ คุณเดินไปไกลและเห็นแมวตัวยักษ์อยู่บนเนิน ภาพเขียนนั้นเรียกว่า Geoglyph ความยาวของมันอยู่ที่ สามสิบห้า เมตร ซึ่งก็เป็นครึ่งหนึ่งของขนาดเครื่องบินเจ็ตเลยทีเดียว นักโบราณคดีได้พบเจ้าแมวยักษ์ตัวนี้ในปี สองพันยี่สิบ และพบว่ามันถูกสร้างขึ้นระหว่าง สองร้อย และ หนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตศักราช รูปวาดลายเส้นอันมหึมานี้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มรูปต่างๆที่ลึกลับเป็นปริศนา นอกจากจะมีแมวแล้วยังมีสัตว์อื่นอีก มีพืช และมีรูปวาดสุดตะลึงมากมาย ทั้งหมดนั้นพบได้ที่ทะเลทรายของเปรู เจ้ารูปแมวที่ว่านี้ก็เจอโดยบังเอิญนะนักโบราณคดีไม่ได้เห็นมันตอนแรก เพราะว่ามีการกัดกร่อนของแนวเนินเขา ซึ่งเกือบลบรอยเส้นหายไปหมด